ปาดโถ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดด้วยค่ะแม่ โอ้ด้วยครับแม่ โอ้ย อันอื่นกับพ่อไว้บักพริกนี่เด้
มาเปลี่ยนชื่อให้ผมยังไง <laughs> อยู่มาเปลี่ยนชื่อให้ผมยังไง
เป็นคือหยัง
เอา จาก ครับเป็นข่าเนาะ
เครื่องหอนเครื่องเผ็ด หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะเนาะมื้อนี้กับช่องวันว่างๆของครอบครัวเราเนาะ มื้อนี้สาวผู้ให้สิพามากินยำบักนาว ปลาร้าเดือดเด้โอ้คือเป็นตาแซ่บแท้เผ็ดๆนี่แหม
ปลาร้าเดือดเนาะ
มาค่ะมา ร้อนๆอากาศมันร้อนเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่ง
กินยำบักนาว เผ็ดๆนัวๆเนาะค่ะ
แซ่บๆเนาะ
มา เข้ามากินกัน มาค่ะมา ผู้ใดอยากสมอยากแซวมาค่ะมา มากินนำกัน
ส้ม ส้มเที่ยงเนาะ
มันร้อนเนาะค่ะเนาะบ่รู้จักสิกินหยังเลยพากันมา กินยำมะนาว
ปลาร้าเดือดเนาะ
ทดสอบเบิ่ง คือเห็นแต่เขากินแต่มันเป็นตาแซ่บแท้ นี่ค่ะ เป็นได
อืม
<laughs> อืม
พาด แซ่บอร่อย
อืม สมุนไพรจังนี่แหม มาค่ะมาอืมแซ่บ
คำใหญ่ๆเบิ่งนะ
รสชาติกลมกล่อมปลาแดกนัวดี มาค่ะมาอืม แต่พ่อเขาเจ้ากินกันแล้วเนาะ มันแซ่บ มาค่ะ อืม อืม ปลาแดกมันคือนัวดีแต่ว่า เนาะ
อืม โอ้ สุดยอด
อืม ครั้งแรกในชีวิต เห็นเพิ่นกินคือเป็นตาแซ่บแท้ว่ะ
กินได้คำสองคำก็รู้เรื่องเลย ยอด
ว่าแม่นสิได้จองคิวซะติแม่กับลูก
<laughs> อย่ามาแย่งของเราผมเด้อ
ห้องน้ำ <laughs> อืม แต่ว่าแซ่บอีหลีเนาะ
อืม โอ้
มาค่ะมา มากินแซ่บๆนำกันป๊าด บักพริกแหม
<laughs>
อืม อืม บักนาวก็บ่ปานใดดอกก็ดีอยู่สม แต่ว่า พริกคือเผ็ดแต่ว่า เนาะ
อืม
พริกคือเผ็ดจ้ะ
นี่แหละของแท้
แม่แม่อยากส้มเฮ็ดยำบักนาวกินแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า บักนาวสาวผู้ให้ปลูกไว้อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะต้นข้างบ้าน ดกคักขนาดเลย
อ่า <laughs> แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเนาะ
อืม แต่ว่ามันแซ่บเนาะ
อืม ปลาแดกนัว
น้ำเกี๊ยวมันบ่ค่อยแบบ อืม
อ่าบ่ไหวหาตัวใส่ก่อน เผ็ด
กินน้ำทีไรเด้อ
หืม
น้ำไหลเด้อ
นี่แหละ
อืม สด
สดเสียบๆหืม
คือว่าอยากแท้ โอ้ แต่ว่าหักบักพริกแห้งโพด มาค่ะพี่น้อง มากินซอยกันให้มันหมด
<laughs> กินสองคนบ่เบิดเด่น เองกินสองคนบ่เบิด <laughs> มึง
ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ
ปลาร้าเดือดๆเนี่ย
เปียกมันหยำบ่ค่อยแหลก
ปลาร้าเดือด
แต่ว่าแซ่บ
ๆน้าวแซ่บ
เผ็ดพร้อม มาค่ะพี่น้อง มากินซอยกันให้มันหมด
<laughs> กินสองคนบ่เบิดเด่น เองกินสองคนบ่เบิด <laughs> มึง
ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ
ปลาร้าเดือดๆเนี่ย
เปียกมันหยำบ่ค่อยแหลก
ปลาร้าเดือด
แต่ว่าแซ่บ
ๆน่าวแซ่บๆ
เผ็ดพร้อม อืม
อร่อย อร่อย เราใส่ <laughs> กินน้ำ
อืม ก็เผ็ดแต่ไหน
นะ แซ่บนะ
ขออนุญาตด้วยค่ะเด้อ เผ็ดโพด อืม น้ำมันเนี่ย มันห่อนเนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัย
เออหาน้ำเนาะ
น้ำไม่แม่กินน้ำเนี่ย
เอา
ขอโทษขออภัยเลยค่ะเด้อกินน้ำไปก่อน เอ้ยจะมาเผ็ดแทน สมกับพ่อไป แต่ว่าเผ็ดนี่เด้ มาค่ะ กินช่วยกัน
กินบ่อิง มา มา อร่อย
คลิปนี้ถ้าบ่ไหวอีหลีขอโทษขออภัยนะคะเนาะ มันมันเผ็ดแห้ง เห็นแต่เขากิน
อาถั่ว <laughs>
เผ็ดเผ็ดเผ็ดด้วยค่ะแม่ โอ้ด้วยครับแม่ <laughs> โอ้ย อันอื่นกับพ่อไว้บักพริกนี่เด้
มาเปลี่ยนชื่อให้ผมยังไง
ฮะ
<laughs> อยู่มาเปลี่ยนชื่อให้ผมยังไง
เป็นคือหยัง
เอา จาก ครับเป็นข่าเนาะ
<laughs> เทิงฮ้อนเทิงเผ็ด
อ้าย อืม
ใช่ป่ะขอโทษขออภัยด้วยค่ะ มันยำเปียกมันบ่ได้อีหลี กินแล้วนั่นได้อยู่ แต่ว่าส้มแห้ง บักนาวอีหยังคือมาส้มแห้งแท้
บักนาวปลูกเองเนาะ ต้นใหญ่ๆเลย
ดก แท่งหนึ่งแท่งหนึ่งนี่ ห้าหกหน่วยหรือว่าสิบกว่าหน่วย มา ต่อกัน ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ มันบ่ไหว
มีอาหารเขามาเสริมเนาะ
แต่ว่า
เบิ่ง
สิเอาอาหารเสริมมากินนำเนาะค่ะเนาะ
เผ็ด
ได้อาหารเสริม
เนี่ย
หนึ่ง หนึ่งมันแก้วเตี้ย
หนึ่งมันแก้ว
มาค่ะมา
มาต่อครับ
นี่ละยกขึ้นมาโลดอาหารเสริมเฮา บ่ถือโอ้ บ่ถือว่าต้อง อันใดก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ แซ่บ แต่ว่าเผ็ด คือ สาวผู้ให้สิสู้ อาหารที่เผ็ดๆบ่ไหวเนาะค่ะเนาะ รสจัดมากบ่ไหว สุขภาพ ของสาวผู้ให้มันบ่ค่อยสู้ปานใด ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะถ้ากิน บ่หมดหรือว่า จั่งใดก็ได้ก็ฝากติชม รายการของสาวผู้ให้ กับช่องวันว่างๆของครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ถ้าสิมีอาหารเสริมมาเฮามากินอาหารเสริมนำไปนำเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าผิดถูกอันใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ขอเอ่อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวผู้ให้กับลูกชายแหน่เด้อค่ะเด้ออันใดบ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษขออภัยกันเนาะมาค่ะกินต่อ มาค่ะมา ผู้ใดบ่ทันได้กินก็ มากินนำกันเนาะค่ะเนาะ บ่
หืม
เปียกมันแข็งโพด
เดี๋ยวแข็ง
อืม
มัน
มาค่ะ อาหารเสริม มันแก้วเขาเจ้ามาขายหัวใหญ่ใหญ่เลยค่ะ เขาจะเอาให้เบิ่ง เนี่ย มันแก้วเหลือง หวานหอมกรอบ เอา กินลูกไส้
แซ่บอยู่เด้เนี่ย
แซ่บ
แซ่บ
ยำนี่แซ่บแต่ว่า สาวผู้ให้เผ็ดเผ็ดแห้งอีหลี
เบิ่ง
ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ให้ลูกชายสู้ไปก่อน อืม ไม่ ก็เป็นแซ่บเลย
เบิด
อืม อืม มาเสียบแต่มันเจียว
อุ้ย เอ้ยพอแล้ว
บ่ไปกับพ่อ
แล้วส้ม
นี่ค่ะ อืม แบบนี้แล้ว คลิปหน้าเฮากินน้ำมันเกี่ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ พาเพิ่นอยากนำเฮา หวานเนาะ
หวาน อืม ดี เนาะพี่น้องเนาะครับก็กิน เองก็กินได้ส่ำนี้เนาะ เนี่ยเหลือส่ำนี้แหละ จ้า หลายๆมันเผ็ด
ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะกินบ่หมด เลยมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง กินไปนำเป็นตาแซ่บ ก็เลยกินบ่หมดก็ขอโทษขออภัยเพราะว่ามันมันเผ็ดแรงอีหลี เผ็ดแรงคักก็เลยจนว่าได้เอาตัวซอยมาซอย ก็ผิดถูกอันใดก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอฝากไอ้ ช่องวันว่างๆของครอบครัวเรา ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง ติชมอันอันบ่ถูกบ่ต้องติชมก็ติชมมาเลยเด้อค่ะเด้อ อันใดบ่ถูกบ่ต้องก็สิได้เฮ็ดใหม่ก็สิได้ปรับปรุงใหม่ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ขอฝากรายการ วันว่างๆของครอบครัวเราโอ้ยเอิ้นยากเนาะ <laughs> ไว้กับพี่กับน้องแหน่เด้อค่ะเด้อคันบ่ถูกใจอันใดก็ ติชมได้เลยเด้อค่ะเนาะ ก็บ่มีหยังหลายสุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้ฝากกดไลก์
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์เนาะ
กด Subscribe
กดกระดิ่ง
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้สาวผู้หายเฮ็ดคลิปต่อๆไป เนาะค่ะเนาะก็คอมเมนต์มาบอกสาวผู้หายแหน่เด้อค่ะเด้อว่าสิให้สาวผู้หายกับลูกชายเฮ็ดอิหยังต่อไปนะคะเที่ยวเที่ยวกิน เนาะ ช่องของเราเนาะ
คลิปของเรานี่คือนอนกินเที่ยวเนาะ <laughs>
<laughs> นอนพร้อม <laughs>
ก็บ่มีหยังหลายแค่นี้เนาะครับเนาะ
ก็แค่นี้คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะไปก่อนเด้อค่ะเด้อ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แค่เดียม <laughs>